สวัสดีครับ ท่านผู้ชม YouTube ครับ ครับก็หลังจากช่วงเช้านะครับ เราได้มาทดสอบรถตัวอย่าง กับลูกค้าท่านนี้นะครับ ในรถ Fortuner นะครับ เป็นในรูปแบบเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่อง 1KD นะครับ 3.0 นะครับ Vigo กับ Fortuner ก็เช่นเดียวกันนะครับ แตกต่างกันตรงที่ รถที่ร้านเป็นรถ ออโต้ four wheel นะครับ ตัวนี้เป็นออโต้ manual นะครับ และก็สิ่งที่ต่างกว่าอีกจุดหนึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เรา ทำรถมาให้ลูกค้าทดสอบนั้น เราไม่ได้ทำรถตัวเองให้ดีกว่ารถเจ้าของนะครับ เช่น การเช็คผลนั้นนะครับ โดยสากลเขาจะทำล้อให้เล็กนะครับ เติมยางให้ตึงนะครับ ส่วนรถผมนั้นใช้ล้อ 20 275 นะครับ55 10ขอบ 20 นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นในรูปแบบล้อโตนะครับ ก็ ให้ เรียกว่าเป็นการข่มขืนเลยกันก็แล้วกันนะครับ ว่า รถทดสอบนั้นแทนที่จะทำให้ แรงเสียดทานน้อย เราจะทำให้แรงเสียดทานสูง และก็ทุกอย่าง ขับด้อยกว่านะครับ ขับด้อยกว่ารถเจ้าของนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับท่านเจ้าของนะครับว่า สิ่งที่ เราได้รู้จักกันในเว็บไซต์ใน YouTube ที่ผ่านมานั้นนะครับ กับ ที่เรามาทดสอบจริงนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ที่เราบอกว่า NGV TFC นั้นมีข้อแตกต่าง อย่างไรจริงไม่จริงนะครับ เราจะมาพูดคุยกับลูกค้า ที่เมื่อเช้าเราได้พูดคุยกันไปแล้วรอบหนึ่งในการทดสอบก่อนการ อัปเกรดนะครับ เพราะว่าการอัปเกรดนั้นนะครับ แต่ละรุ่นที่เราอัปเกรดนั้นก็ เราคิดต่อรุ่น ในราคา 5,000 บาทนะครับ เช่น TFC 5 อัพเป็น 6 ก็ 5,000 6 อัพเป็น 7 ก็ 5,000 นะครับสำหรับ NGV TFC 8 อย่างที่เราเรียนไปเมื่อเช้านี้นะครับ ว่าเรา รุ่นนี้เราขอ10,000นะครับในการพัฒนา เพราะว่า เราต้องทำในระบบ Security ในเรื่องเครื่องยนต์ไปด้วยนะครับ ก็เลย รุ่นนี้ต้องเป็น 10,000 บาทนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะครับ ผลในการใช้นะครับว่าหลังจากที่ ได้ อัพมาเป็น NGV TFC 8 นั้นให้ผลต่างกับ NGV TFC 5 อย่างไร เพราะว่าหลายๆท่านก็คงจะสงสัยนะครับว่า การที่อัพ5มาเป็น8นั้นให้ผลอย่างไรนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับผมดุสิตออกสุขนะครับผม
ครับ
เมื่อเช้าเราได้ทดลองขับรถบริษัทไปแล้วนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นรถของกับผมเองซึ่งติดตั้งเรียบร้อยแล้วฮะ
ครับ
มาทดสอบกันนะฮะ
ครับ
สำหรับวันนี้พอกดคันเร่งดูฮะรู้สึกว่าอัตราการออกตัว นิ่มนวลมากนะฮะ
ครับ
ไม่มีการหลังที่บอกคือแรงแต่ว่านิ่มนวล
ครับ
ขึ้นมาแบบนิ่มๆครับผม
ครับ
ความเร็วก็ทำได้ smooth ดีมากเรียบราบเรียบดีว่ะ
ครับ
TFC5 นะฮะ
ครับ
ไม่มีสั่นเลยนะครับ
เสียงเครื่องก็
เงียบมาก
เงียบนะครับ
เสียงก็เงียบความเร็วรอบทุกความเร็วรอบผมลองดู
อยากให้ท่านผู้ชมก็ได้รู้ด้วยว่ารถคันนี้วิ่งมาแล้วเท่าไหร่ครับ
นิ่มมาก
กดให้ดูได้ไหมครับ
291,000 ได้ครับผม
ตอนนี้อ๋อตอนนี้ตัวเลขขึ้นอยู่แล้วนะครับ
ตอนเรียกขึ้นอยู่แล้วครับผม
โอเคครับ ก็วิ่งไปแล้ว 290,000 นะครับสำหรับในระบบ NGV TFC นะครับรถคันนี้ติดตั้งไปแล้วสำหรับ NGV TFC นะครับ 150,000 นะครับก่อนหน้านั้นวิ่งมาแล้วประมาณ 140,000 กว่านะครับก็ หายกังวลได้นะครับสำหรับในระบบ NGV TFC เราได้ยืนยันกับลูกค้ามาแล้วนะครับว่า กว่า 500,000 กิโลนะครับไม่เคยตั้งวาล์วนะครับและก็รถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปให้ท่านลูกค้าได้ยืนยันอีกสักครั้งนะครับว่า หลังจากที่ติด NGV TFC เราแล้วมีความกังวลในเรื่องใดบ้างเช่นความร้อนหรือว่า ต้องไป service หรือว่า ไปปรับปรุงเครื่องยนต์อะไรบ้างหรือไม่นะครับเราลองไปถามกันดูนะครับครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับสำหรับ <coughs> คันตัวนี้ฮะ
ครับ
สภาพเครื่องยนต์นะเดิมเดิมทุกอย่างเลยครับผม
นะครับ
ไม่เคยทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ยางฝาวาล์วเคยเปลี่ยนไหมครับ
ไม่เคยครับผม
โอลิงหัวฉีดเคยเปลี่ยนไหมครับ
ไม่เคยครับ
ก็ตั้งวาล์วนี่
ไม่ยังไม่เคยเลยครับผมยังไม่เคยครับผม
ไม่เคยนะครับ ขณะนี้นะครับเราให้ท่านผู้ชมให้ได้ยินเสียงกันนะครับว่า เครื่องยนต์นะครับถ้าวาล์วห่างหรือวาล์วดังนะครับเราจะได้ยินเสียงการเคกการโขกนะครับ อันนี้ให้ท่านได้ยินนะครับว่าเราได้ยินแต่เสียงลมแอร์นะครับลมแอร์นี่ผมจะเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ
ครับผม
ให้เห็นว่าลมแอร์นะครับ เครื่องยนต์ขณะนี้ก็ถือได้ว่ายังอยู่ในเกณฑ์เรียกว่าวัยรุ่นเลยนะครับวัยรุ่นนะครับและก็ที่สำคัญนะครับเราไม่ได้แนะนำว่าติด NGV แล้วจะดีขึ้นทุกประการนะครับ การบำรุงรักษาการใช้น้ำมันเครื่องนะครับการเปลี่ยนไส้กรองนั้นถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับรถคันนี้ที่ทำได้ในระยะ เกือบ 300,000 นะครับก็ ผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าท่านเจ้าของรถก็คงได้บำรุงรักษาในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหมครับ
ครับผม
เปลี่ยนถ่ายในระยะอย่างไรบ้างครับ
ก็น้ำมันเครื่องตอนนี้ก็10,000 กิโลฮะ standard เลยครับผม
ครับ มีโอกาสได้ดูน้ำมันเครื่องที่ถ่ายออกมาไหมครับ
หนึ่ง ก็ปกติฮะก็ดูฮะเวลาไป
คือระบบหลังจากติดระบบผมน้ำมันเครื่องต้องใสกว่าเดิมนะครับถ้าสังเกตจะเห็นนะครับว่าใสกว่าเดิมนะครับ
นะ ครับ
เปรียบเสมือนมนุษย์นะครับถ้าเรา ทานอาหารที่สุกถูก สุขอนามัยนะครับก็จะทำให้การขับถ่ายนั้นเขาจะกำหนดเป็นสีให้ดูเลยนะครับซึ่งเราลองเข้าไปดูกันในเน็ตได้นะครับว่าคนที่ขับถ่ายออกมาร่างกายสมบูรณ์นั้นเนื้ออุจจาระจะเป็นสีอะไรนะครับซึ่งในระบบ NGV TFC ก็เช่นเดียวกันนะครับน้ำมันเครื่องนั้นเราขอยืนยันนะครับว่าหลังจากที่ ใช้ระบบ NGV TFC แล้วนะครับผลของเรื่องน้ำมันหล่อลื่นนั้นจะเกิดความสะอาดขึ้นกว่าเดิม 100% นะครับ และก็ ที่มา ในเรื่องของน้ำมันเครื่องทำให้สะอาด น้ำมันเครื่องนั้นสะอาดขึ้นนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับก็ต้องขออธิบายให้ฟังนะครับว่าการเผาผลาญในระบบ ผมขอเท้าความเลยนะครับการเผาผลาญของระบบ ดีเซลในรูปแบบ ที่ไม่ใช่ common rail นะครับ ที่ไม่ใช่ common rail นั้นก็คือในหนึ่งรอบนั้น ยิงเชื้อเพลิงหนึ่งนัดนะครับ ก็ทำให้การเผาผลาญนั้นไม่หมดจดเพราะว่ามีการยิงหรือเกิดการระเบิดที่จังหวะเดียวนะครับ ส่วนใน รูปแบบเครื่องยนต์ common rail นั้นนะครับ จุดระเบิด2ครั้งนะครับเขาเรียกว่ายิง pilot 1ครั้งนะครับ หลักการเผาไหม้นั้นเหมือนกับ จุดประกายหัวเทียนใน1นัดก่อนลูกสูบถึงจุดไดบนหรือ จุดแลบในการจุดระเบิดนะครับ ก็จะทำให้ มีการยิงนำเพื่อให้เกิดเป็นสื่อหรือเป็นเชื้อไฟก่อนนำหนึ่งครั้งและก่อนการเผาไหม้จริงนะครับฉะนั้นในรูปแบบของเครื่องยนต์ common rail จึงทำให้เครื่องยนต์นั้นเดินเงียบนะครับเพราะว่า เสียงน็อกจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าการยิง2จังหวะนะครับเขาเรียกว่าในรูปแบบเครื่องยนต์ common rail ในรูปแบบยูโร 3นะครับส่วนในเครื่องยนต์ใน ระบบยูโร 4หรือยูโร 5หรือยูโร 6ก็ดีนะครับก็จะยิงมากกว่า2นัดนะครับ2นัดเขาเรียกว่ายิงนำยิง pilot นะครับและก็ยิงหลักและก็ยิงตามนะครับยิงส่งนะครับก็เปรียบเสมือนกับอาวุธในยุคใหม่นะครับซึ่ง การยิงล็อกพิกัดก่อนยิงนะครับ หาจุดเป้าหมายนะครับล็อกพิกัดได้จึงเหนี่ยวไกนะครับก็จะคล้ายๆกับเครื่องยนต์ common rail นะครับเครื่องมือรบในยุคใหม่นะครับนอกจากเรายิงนำนะครับยิงนำยิงตามแล้วก็ยิงส่งเขาเรียกว่ายิงเบิ้ลนะครับ ยิงเล็งเป้าไปสู่หัวใจมนุษย์นะครับยิงแล้วก็ยิงซ้ำนะครับในบริวารของร่างกายมนุษย์ที่ใกล้เคียงหัวใจนะครับก็เรียกว่า ช่องทางการรักษาก็คงไม่มีทางนะครับนั่นคือระบบการทำงานเครื่องยนต์ในยุคใหม่นะครับ เครื่องยนต์ในยุคใหม่ทำไมจึงกล้ารับประกัน 100,000 กม.นะครับก็เพราะว่า เครื่องยนต์ในยุคใหม่นั้น ทำงานในรูปแบบ ที่แม่นยำนะครับแม่นยำและก็ นอกจากแม่นยำแล้วยังมี Security สำหรับเครื่องยนต์ก็คือมีเซ็นเซอร์ในการจับผิดในจุดต่างๆนะครับ เพื่อไปบอก เพื่อให้สมองกลนั้นเกิดการประเมินผลอย่างถูกต้องนะครับ จึงทำให้เครื่องยนต์นั้นในยุคใหม่นั้น ผู้ผลิตจึงกล้ารับประกันใน 100,000 กม.นะครับ เรามาว่ากันต่อนะครับในเรื่องราวของเหตุใดนะครับเหตุใด น้ำมันเครื่องจึงสะอาด เมื่อเทียบกันระหว่างเครื่องยนต์ที่ไม่ใช่ common rail นะครับเครื่องยนต์ที่ไม่ใช่ common rail นั้นเผาผลาญ ไม่หมดจดเพราะว่าเครื่องยนต์ไม่มีการยิงนำนะครับยิง1นัดในการเผาหลักนะครับแล้วก็ไม่มีการยิงเก็บนะครับ ทำให้น้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์ที่ไม่ common rail นั้นเกิดการสกปรกได้มากเพราะว่ากากที่เผาไหม้ไม่หมด ก็จะเป็นเขม่าที่ลงสู่ก้นอ่างนะครับและก็ส่วนหนึ่งออกทางถ้อยเสียนะครับ ก็ถือได้ว่า